เอาละครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับลินคุงกับ Minecraft Let'sPlay ครั้งที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวเราเสียงก่อน เย่ มาเล่นกันเลย Let'sPlay สาม พอดี Minecraft มันอัปเดตมาใหม่ครับผมก็เลยต้องไปอัพ แล้วทีนี้สะเพร่าอีกครั้ง ลืม backup ไปหายเลย นี่เราจะสร้าง map มีชื่อว่า My Survival Seed ก็ ไม่ต้องใส่อ่ะ โอเค ไม่ เราชื่อ map ว่า Let'sPlay ดีกว่า จะได้จำได้ Let's P L A Y เยอะโอเค ไปลุยกันเลย ผมแบกิว วันนี้ผมไม่ใช่ลินคุง วันนี้ผมคือแบกิว และ สิ่งแรก <laughs> ทุย เออ สีพรอะไรเนี่ยเฮ้ย อ๋อ ตรงนี้นี่เอง เดินไปครับ เดินไป สิ่งแรกในการ เอาชีวิตรอดใน Minecraft นั่นก็คือ ฆ่าไก่ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องตัดไม้นะเฮ้ย เออช่างมันฆ่าไก่ อาหารสำคัญที่สุด นี่ไงแล้ว เรียบร้อย นี่ นี่นะ ไก่ นี่ไงแล้ว เอาหายไปไหนอีกตัวหนึ่ง หายไปไหน ตีไก่ตกเหวแม่ง เดี๋ยวไก่ตกเหวไม่ตายว่ะ สี่ชิ้น เจอไก่กับวัวตรงนั้น โอเค ไปกันเลย อ้าว มีหมูด้วย เราควรไปตัดไม้เพื่อคราฟดาบดีไหม เดี๋ยว คิติคอล อยากได้ไม้ขาวอ่ะ อยากได้ไม้ขาวครับ ทำไงดี เปิดผียังวะ เปิดแล้ว เอาขั้นสอง ตรงนั้นเป็นทะเลทรายซาฮารา ไม่มีไม้ขาวให้ผมเลย เฮ้ย ตรงนั้นมีลาวา ดิสโลาวา อ๋ออ๋ออ๋อ อยู่ดีก็วิ่ง โอ้โห ม้า มีม้ากับลา ว่าไงเจ้าม้า เอ้ย เดี๋ยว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 พี่แพน ปิดการแจ้งเตือนแป๊บ อย่า ตัดไม้ไปก่อน ตัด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  นี่ไงแล้ว ชับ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  ตัดเรียบร้อย บล็อกหนึ่ง เรียบร้อยแค่บล็อกหนึ่ง พูดยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เกี่ยวกันไหมเฮ้ย ตัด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  การ survival ของแบรินนี่นะ <laughs> จุ๋ย ลินคุงเนี่ย ไม่ต้องสังเกตครับ ไม่ต้องด่า ไม่ต้องอะไรเลย คือ ขั้นแรกคือเขาจะคราฟขวานกันใช่ไหม แต่ผมคราฟที่ขุดครับ คือในความคิดของผมคือคราฟที่ขุดแล้วไปขุดหินไง หินนะครับ หิน ขุดหิน เดี๋ยวไม่มีใครฟังผิดหรอกมั้ง แล้วก็เอามาคราฟเป็นพวกชุดเครื่องใช้ stone ก็ได้ เออ ผมเรียก stone ก็ได้ เออ เดี๋ยวคนจะได้ไม่ฟังผิดกัน ขุดไปด้วยเนี่ย ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะสร้างบ้านแถวนี้แหละ จะทางนี้นี่หว่า ก็เก็บหมาเอาไว้หมา เฮ้ย ซอมบี้ มานี่ come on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  ออกมานี่ มานี่ เรียกซะเป็นหมาเลย come on นี่ไงเรา นี่ไงเราฆ่าง่ายขึ้นได้เนื้อดิบ เนื้อเน่า เดี๋ยวสำรวจลาดราวก่อน จะไม่มีอะไรมาตุยหลังแล้วนะ ใช่ไหมจ๊ะ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง เฮ้ย iron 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 ขุดสิครับ รอเหวอะไร ขุดครับ ขุด เออ ตอนนี้ผมเล่นใน Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดสี่ นะครับ คือตัวเต็มเพิ่งออกมาใหม่ ตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ผมแคสวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่สามสิบ ใช่เจ้าตาเอไม่มีอะไรใช่ไหม เจ๋ง เจ้า Achievement Monster Hunter มึงเพิ่งขึ้นเหรอ เฮ้ย กูเล่นจบไปตั้งนานแล้ว จบหิวเลย <laughs> ฆ่าไปได้ตั้งนานแล้วก็บอก เออ เรามาทำชุดหิน ชุดสโตนดีกว่า บอกว่ากูจะพูดสโตนไงแล้ว ทิ้งไป ไม่มีอะไรนะ มีเหล็กบล็อกเดียวเหรอ โอ้ วาง ครับ ไอ้ stone sword stone pickaxe แล้วก็ นี่ไง นี่ไงแล้ว เรียบร้อย ย่อ ขุด ได้บล็อกเดียวเอง โอ้ ผมนี่อึ้งไปเลย เดี๋ยวครับ furnace furnace ปะไปจากที่นี่กัน กูบอกว่ากูจะสร้างฐานแถวนี้ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ คือม้ามันไม่มีแล้ว เราหาเสบียงก่อน คิติคอน ดับ คิติคอนดับบอกเลย แลลา อ้อ โคตรเจ็บ โคตรจะเจ็บใจ ที่มันมีแกะให้กู ให้ตูก็ได้อะให้กูกูเอาจะ ผมมีสตันไปเลย เฮ้ย ทางขึ้น นั่นไงเล่าแกะ ทำทำทำ ไม่มีเอฟเฟกต์ พูดเอง พูดเอง ไม่มีเอฟเฟกต์หรอก เสบียงอาหารเราได้นิดนึงละ นิดนึงละ อยู่ตรงนั้นมีเกาะ เกาะแกะ เกาะแกะ โอ้โห เฮ้ย ม้าขาว เพกาซัส ไม่ใช่ละ มันไม่มีปีกนี่หว่า ขี่หน่อย เอาขอโทษครับพี่ โอ้โห เลือดเยอะมาก ขี่หน่อย หัวใจขึ้นเด็ ขี่หน่อย อ๋อขอโทษ ไม่ขี่ละ ไปละ เราก็จะบอกว่า มึงมาตีม้าทำไมเนี่ย เอา มันติดอาหารเป็นพิษด้วย แสดงว่าชิ้นเมื่อกี้ไม่มีพิษ เราไปหาอาหารกันดีกว่า โอเค ตรงนั้นเห็นต้นไม้ ไม้ขาวสินะ ไก่ เราจะฆ่าสิ่งทุกอย่างในขวางหน้า เฮ้ย ไบโอม sunflower plant หรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่าด้วย ยังไงเราเจอแกะแล้ว ทำ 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 เฮ้ย pumpkin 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 ไงแล้ว ตุ๋ย เรียบร้อย เราได้เตียงมาแล้ว ที่เหลือก็แค่เอา pumpkin ตุ๋ย เอา pumpkin มาใส่หัว ไม่ใช่ละ พูด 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 เจอ บ้านไหนเขาเอาพาเอาดาบมาขุด pumpkin วะเนี่ย เยอะ ตอนนั้นเป็นป่าครับ เราจะไปป่ากัน What's that? <laughs> นี่คืออะไร ไปละ ไก่ เออ คือผมจะไม่ฆ่าม้านะครับ คือแบบ มานไม่ให้เนื้อ แกะเยอะเยอะ จะให้เราฆ่านายเหรอ นี่ไง มาเนี่ย นี่แน่ เรียบร้อย นี่แน่ เอาเมื่อกี้ติดขี้เหรอ อ๋อ คิติคอล ไปเราเจอไม้ขาว ไม้ ไม้ขาวอีกแล้ว โอ้ย ไม้ขาวสิเฮ้ย ไปกันเลย เย่ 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 เชื่อ เรียบร้อย หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวช่วงนี้ก็ตัดไม้ไป ก็คุยเรื่อง คุยไปว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ได้อัพคลิป ทำไมลินคุงไม่ได้อัพคลิป เอ้ย ลินทำไมไม่อัพคลิป เน็ตที่บ้านกูหลุดครับ คือ <laughs> คือ อธิบายครับ ทำไมอธิบายกูต้องบอกว่าคือตลอดเลยวะ เออเหมือนก็ได้ เหมือน ไม่ใช่ละ แบบ เน็ตที่บ้านมันหลุดไปตั้งนานแล้วครับ แบบ หลุดไปประมาณเกือบเดือนแล้ว กูจะบ้าตายกับการที่ใช้ Wi-Fi Wi-Fi ที่ไม่ใช่ของตัวเองนะ มันช้า มันช้า ไปด่า Wi-Fi เขาด้วย ไม่ใช่ละ แบบ สาม โทรศัพท์ก็ใช้ สามจี อะไรประมาณนี้ มันช้า ไม่เอา มันช้า ผมก็จะรอให้ Wi-Fi กลับมาก่อน แล้วค่อยจะอัพคลิปตามปกตินะครับ ปกติกูอัพวันสอง เว้นสองวันแล้วก็อัพ ประมาณนี้ ไม่งั้นก็เว้นเกือบอาทิตย์เลยนี่หว่า ช่างมันเถอะผมพึมพำอย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจคนพึมพำเลย โอ้ part นี้เราสร้างบ้านใต้ดินกันไปก่อนดีกว่า ขุดกัน ปาเข้าไป ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ บ้านใหม่ของนายไงลินคุง กูเข้ามาปุ๊บมืดเลยล่ะ กั้นไว้ เดี๋ยวซอมบี้เข้ามา วางเตา เผา เรียบร้อย แล้วก็ นี่เลย ใส่ไปอีก โอ้ พออยู่แล้ว ครับ เป็นเตียง ขุด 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 จะเออ อยู่ดีก็มืด เอ่อ ทอช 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 ปักตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้เราสเกลยิงเราได้นะเฮ้ย ปิดไว้ ปิดไว้ จุ๊บ นี่ไง ขุด จุ๊บ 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 วางเตียง เย่ นอนกันเลย ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ก็ได้มั้งเขาบอก ครับครับผมไม่ใส่เอฟเฟกต์อะ ท้องฟ้าแสนสดใส โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตาลาย สไปดี้ สไปดี้เฮ้สไปดี้สไปดี้ เรียบร้อย ได้ string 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 ไปเข้าบ้าน นี่บ้านเหรอ ถ้าบ้านจะเล็กขนาดนี้แล้วก่อน ป้าเราเปลี่ยนที่อยู่กัน รีบไปสร้างบ้านก่อนเดี๋ยวแม่งกินเวลาคลิปอีก อัด part แรกทีไรแม่งกินเวลาไปตั้ง สามล้านชั่วโมง ถุยไม่ใช่ละ กึบ กึบกึบกึบเฮ้ยเดี๋ยวเสียงปีน <laughs> แต่เสียงกระโดดมันกึบกึบหรือว่าไม่ใช่เสียงมาเออ เออเจ็บเออเออเออแหลกกระตุกค้างแหลก ซีรีแหลกโกอีกแล้วกู โอ้โห เฮ้ยมีร่องรอยเหมือนคนมาอยู่ ผมสังหรณ์ว่ายังไงเล่าเออ สเกลยิงกูแรงมากเลย อย่าเพิ่ง กินเนื้อดิบแป๊บ อ้อ เราโดบไก่ก่อน อย่าเพิ่ง รีเลือดแป๊บมานี่สเกล สเกล where are you จะแบตเตอรี่ต่ำขอแป๊บ สเกล where are you man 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 นี่ไงโลนี่ไงโลดับ สเกลเจ้า หลบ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  นี่ไงโล อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนอะไรวะโดนอะไรวะ ทำไมกูหล่นจังวะเฮ้ย เฮ้ยผมว่าเรากลับไปที่เดิมดีกว่า ทำไมกูจำที่อยู่กูได้วะเนี่ย เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย เรา ปักหลักอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไป ขุดไว้เออเจ๋ง แล้วก็ขุดเย่ เย่ เย่ เย่เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ที่ขุดบอกมึงเร่งกูไม่ได้นะเฮ้ยกูเป็นที่ขุดสโตนเออเกือบพูดภาษาไทย เดี๋ยวคนแม่งฟังผิดอีก ไม่ใช่กูคิดไปเองเหรอวะเออเออ เออเออเออเอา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  เอาเฮ้ย เอา เอา เอาเฮ้ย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  เกิดอะไรขึ้น เอากูหลอนเอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลอน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ทุบ เย่ เป็นอะไรนี่เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรนี่ อยู่เป็นไร Herobrine หลอนกูเลยมั้งนี่ ไม่ใช่ละ บอกมีคนแอบลง mod Herobrine แต่กูวะ อาถรรพ์ Herobrine จอ ลั่นลันลา วันนี้เป็นวันที่แสนสดใส ว่างๆงี้ทำไมกูไม่เผาเนื้อรอวะ เอิมใส่ไปบล็อกหนึ่ง สองแล้วกันนะ